เครื่องติดสติ๊กเกอร์อัตโนมัติ EZlabe รุ่น EL สองร้อย ST พร้อมสายพานลำเลียง CN สี่ศูนย์สองศูนย์ AT ถูกออกแบบมาเพื่อการติดสติ๊กเกอร์ และฉลากบนบรรจุภัณฑ์ได้อย่างแม่นยำ รวดเร็ว มีประสิทธิภาพสูง มาพร้อมระบบควบคุมแบบ PLC และหน้าจอ Touch Screen ใช้งานง่าย โครงสร้างเครื่องผลิตจากสแตนเลสสตีลและอลูมิเนียมอัลลอยด์แข็งแรงทนทาน ขับเคลื่อนสติ๊กเกอร์ด้วย Servo motor ที่ให้ความเที่ยงตรงสูง ช่วยให้การติดฉลากสม่ำเสมอทุกชิ้น การดูแลบำรุงรักษาไม่ซับซ้อน และไม่จำเป็นต้องใช้ผู้ชำนาญเฉพาะทาง ก็สามารถควบคุมเครื่องได้อย่างสะดวก เครื่องสามารถปรับตั้งตำแหน่งการติดสติ๊กเกอร์ได้ทั้งด้านข้าง ด้านบน และด้านล่างของชิ้นงาน สามารถติดสติ๊กเกอร์ได้ประมาณ สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อนาที ขึ้นอยู่กับรูปทรงของชิ้นงาน ความแม่นยำในการติดฉลากอยู่ที่บวกลบ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ขนาดสติ๊กเกอร์ที่รองรับมีความสูงตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และความยาวตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สามร้อย มิลลิเมตร เครื่องรุ่นนี้ยังมาพร้อมขาปรับระดับและล้อเลื่อน เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้าย ติดตั้งเข้ากับลายการผลิตได้ง่าย เซ็นเซอร์ตรวจจับสติ๊กเกอร์มีความเสถียรสูง และยังสามารถติดตั้งเครื่องพิมพ์วันที่ผลิต หรือวันหมดอายุเพิ่มเติมได้ เหมาะสำหรับโรงงานที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดแรงงาน และประหยัดเวลาในการผลิต เครื่องติดสติ๊กเกอร์ EZlabe รุ่น EL สองร้อย ST คือทางเลือกที่ตอบโจทย์งานติดฉลากในอุตสาหกรรมยุคใหม่อย่างแท้จริง
ติดต่อสั่งซื้อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก แปด สอง เก้า หนึ่ง ถึง สอง สำนักงาน มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า แปด ไลน์ แอทไซน์ KIMAC.